คัดมาให้แล้วค่ะสำหรับรถหรูทรงพรีเมียมสำหรับใครที่กำลังมองหารถหรูดีไซน์สวยน่าใช้งานฟังก์ชันครบจัดคันนี้ได้เลย Toyota Camry เครื่อง 2.0G คันนี้สามารถฟรีดาวน์ได้ใครที่สนใจดูคลิปนี้จบอย่าพลาดนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆขาที่ปรึกษาด้านการขายค่ะของบริษัทเพชรยนต์นะคะวันนี้รุ้งอยู่ที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยกที่ 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองเนี่ยบอกได้เลยที่เพชรยนต์มีรถให้พี่เลือกมากมายเลยค่ะนะคะบอกได้เลยนะที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆตอนนี้คัดมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับรถเกรดพรีเมียมนะคะราคาดีไม่น้อยนะคะและที่สำคัญคันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะพี่ๆค่ะสำหรับที่อยู่ตรงหน้าพี่ๆตอนนี้ค่ะ นั่นก็คือ Toyota Camry นะคะเครื่อง 2.0 รุ่น G นะคะคันนี้เป็นรถปี 2019 เนี่ยนะคะไมล์คันนี้เพียง 80,000 โลเท่านั้นนะคะกับราคาตั้งขายอยู่ที่ 400,000 นะคะขออภัยค่ะพี่ๆ 749,000 บาทนะคะและที่สำคัญคันนี้นะคะสามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะพี่ๆค่ะผ่อนเริ่มต้นเพียง 12,000 เท่านั้นนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะสำหรับวันนี้นะคะรุ้งก็จะพาไปชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะก่อนดูคลิปนี้นะคะพี่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะรอแล้วนะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวพาพี่ๆไปชมในส่วนของเจ้า Toyota Camry คันนี้กันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าดีไซน์ค่อนข้างที่จะครบครันนะคะหรูหรามากๆนะคะสำหรับคันนี้ได้ในส่วนของโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมแล้วเรียบร้อยนะคะความปลอดภัยคันนี้ก็เป็นเลิศเลยค่ะพี่ๆค่ะในส่วนของไฟหน้านะคะได้เป็นในส่วนของไฟโปรเจคเตอร์ดวงใสๆแก้วๆแบบนี้นะคะไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวนะคะมาพร้อมนะคะในส่วนของไฟตัดหมอกคันนี้มีให้นะคะพี่ๆค่ะสันเหลี่ยมคมตัวรถคันนี้อยู่ครบๆค่ะพี่ๆในส่วนของเซ็นเซอร์คันนี้มีเซ็นเซอร์คู่หน้าให้แล้วเรียบร้อยนะคะในส่วนของสันเหลี่ยมคมตัวรถบอกได้เลยค่ะที่เพชรยนต์คัดคุณภาพเกรด A นะคะโครงสร้างเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมทั้งสิ้นนะคะน็อตไม่มีขันไขขยับทุกตัวค่ะพี่ๆค่ะทั้งคันบอกได้เลยคุณพี่ได้สีแท้สีเดิมไม่มีกับสีกอใหม่และไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของด้านข้างนะคะพี่ๆขาโป่งซุ้มล้อคันนี้นะคะพี่ๆแนบสนิทติดกันแบบนี้เลยนะคะในส่วนของนะคะล้อแม็กนะคันนี้ได้ล้อแม็กเดิมศูนย์นะคะมาพร้อมดิสเบรกนะคะจัดให้แล้วความปลอดภัยเป็นเลิศค่ะคุณพี่มีดิสเบรกให้แล้วนะคะยางได้ยาง Bridgestone ปี 24นะคะบอกได้เลยคุณพี่คันนี้ใช้งานได้ยาวๆนะคะพี่ขามาพร้อมซุ้มโช้คที่เดิมๆนะคะไม่มีเขาเรียกว่ารอยใดๆทั้งสิ้นนะไม่มีการบิดเบี้ยวของซุ้มโช้คใดๆนะคะนั่นก็แสดงถึงความโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของเขานะคะที่เพชรยนต์คัดเรื่องโครงสร้างมาให้พี่ๆแล้วรถคุณภาพเกรด A ทุกคันค่ะพี่ๆนะคะก่อนมาถึงมือลูกค้าเราใส่ใจทุกคุณภาพนะคะทุกบริการแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะพี่ๆขาเลทผ่อนเนี่ยนะคะฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12,000 ตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะคะพี่ๆขาและที่สำคัญดอกเบี้ยพิเศษสุดตอนนี้นะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 0972517435 นะคะสำหรับคันนี้นะคะ ฟังก์ชันได้ครบครันค่ะ ไม่ว่าในส่วนของกระจกมองข้างนะคะพี่ๆขา คันนี้นะคะ พับเก็บระบบไฟฟ้าให้เราเรียบร้อยนะคะ มีในส่วนของแถบไฟเลี้ยวในตัวนะคะ มือจับคันนี้ก็ได้เป็นมือจับโครเมียมนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ๆ ในส่วนของภายในนะคะ ก็บอกได้เลยคันฟังก์ชันคันนี้ค่อนข้างที่จะครบครันมากๆนะคะสำหรับภายในคันนี้นะคะพี่ๆขาในส่วนของนะคะฟังก์ชันภายในคอนโซลหน้ากว้างๆแบบนี้นะคะ มาพร้อมนะคะในส่วนของเบาะนะคะคันนี้ได้เป็นเบาะแบบหนาๆนุ่มๆเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยค่ะพี่ๆนะคะเบาะได้เบาะหนังทั้งคันนะคะมาพร้อมเบาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะนี่เลยนะคะเบาะได้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์หรูหราพรีเมียม luxury สุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ในส่วนของที่พักเท้ากว้างๆนะคะมาพร้อมในส่วนของนี้เลยค่ะนะคะดีไซน์ลายไม้สวยๆแบบนี้มีให้พี่แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับโครงสร้างนะคะเสา A ค่ะคุณพี่โครงสร้างนะคันนี้ได้โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมเนี่ยน็อตไม่มีคันไขขยับเลยค่ะพี่ๆขาทุกอย่างเดิมๆสำหรับใครที่สนใจนะรีบติดต่อได้เลยนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของนะคะเสา B กันบ้างนะคะพี่ๆขานี่เลย นะเสา B นะคะคันนี้น็อตไม่มีขันไขขยับเลยค่ะพี่ๆนะคะดีไซน์สวยน่าใช้งานสติกเกอร์มอกอยู่ครบนะคะทุกอย่างอยู่ครบค่ะพี่นะบอกได้เลยคันนี้ได้คัดเกรดคุณภาพให้พี่ๆแล้วใครที่ชื่นชอบ Camry ใครกำลังมองหา Camry อยู่สามารถจัดคันนี้ได้เลยนะคะมาดูกันต่อนะคะในส่วนของนะคะฝั่งประตูกันบ้างก็จะมีในส่วนของประตูนะคะจะมีในส่วนของเขาเรียกว่ากระจกออโต้นะคะคันนี้ได้กระจกออโต้รอบคันนะคะที่ช่องเก็บของนะช่องเก็บขวดน้ำคันนี้มีให้นะคะมาดูกันต่อนะในส่วนของด้านหลังคันนี้กันบ้างนะคะในส่วนของด้านหลังนะคะคันนี้นะพี่ๆอุปกรณ์ก็บอกได้เลยค่อนข้างที่จะครบคันจริงๆค่ะสำหรับด้านหลังนะคะเบาะเนี่ยได้เป็นเบาะหนังนะคะเหมือนกับด้านหน้าเลยนะคะดีไซน์หนาแน่นแบบนี้ไม่มีรอยแตกรอยถลอกรอยขาดใดๆทั้งสิ้นนะคะมาพร้อมนะคะในส่วนของช่องนะคะนี่วางแก้วน้ำนะคะนี่ ช่องพักแขนวางแก้วน้ำนะคะคันนี้ก็มีให้นะคะแล้วก็ในส่วนของช่องลับนะคะคันนี้เขาก็มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะสามารถเอื้อมไปหยิบของด้านหลังได้เลยนะคะในส่วนของนี่เลยค่ะพี่ๆนะคะด้านหลังนะคะเบาะเนี่ยก็จะมีในส่วนของแอร์หลังนะคะแล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น ที่เสียบสายนะคะขออภัยที่เสียบสาย USB นะคะคันนี้ก็มีมาให้ค่ะพี่ๆขามาดูกันต่อนะคะในส่วนของฝั่งประตูคันนี้นะคะก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของเล็กๆด้านหลังนะคะแล้วก็ในส่วนของที่วางขวดน้ำคันนี้ก็มีให้นะคะม่านบังแดดด้านหลังมีให้พร้อมม่านบังแดดออโต้ด้านหลังคันนี้ก็มีให้แล้วเรียบร้อยนะคะดีไซน์ค่อนข้างพรีเมียมสุดๆนะคะหรูหรานะคะน่าใช้งานแบบนี้นะคะไปดูกันต่อนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้กันบ้างนะคะว่าด้านหลังคันนี้เขาจะให้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะสำหรับด้านหลังคันนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ Camry นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพร้อมเซ็นเซอร์ถอยให้แล้ว4จุดเรียบร้อยนะคะไฟเบรกดวงที่3คันนี้มีให้ค่ะพี่ๆในส่วนของด้านหลังนะคะพี่ๆขาพามาชมนิดนึงจ้ะด้านหลังนะคะคันนี้เนาะก็จะมีในส่วนของ พรมสักหลาดนะคะคุณพี่ขาสะอาดสะอ้านแบบนี้นะมาพร้อมนี่เลย นี่ นะคะโครงสร้างนะคะ ด้านบนโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับค่ะ ทุกอย่างเดิมๆนะคะ พร้อมชุดซ่อมยางอะไหล่ฉุกเฉินนะคะ แม่แรงคันนี้ก็มีให้นะคะนี่คุ้มๆแบบนี้นะคะ พร้อมซีลเดิมสีครีมไข่ซีลเดิมสีครีมไข่เป็นครีมทางมะพร้าวนะคะ สีทางมะพร้าวนะพี่ๆขออภัยด้วยนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ โครงสร้างไฟนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมนะคะ ไทยโคอิโตะสวยๆแบบนี้ค่ะพี่ๆนะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ Toyota Camry นะคะจัดคันนี้ได้เลยเป็นตัว 2.0G ที่ฟังก์ชันครบครันน่าใช้คันนี้กล้องถอยมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ไปดูกันต่อนะคะ ในส่วนของคนขับกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้ฝั่งคนขับเขาจะให้ในส่วนของอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยขออนุญาตพาพี่ๆนะคะ มาลองสตาร์ทรถคันนี้กันนะคะ ว่าคันนี้เวลาสตาร์ทรถแล้วเขาจะเป็นอย่างไรนะคะคันนี้จะมีในส่วนของปุ่ม Engine Start มาให้แล้วนะคะ ด้านขวามือนะ นี่เลย นะคะคันนี้บอกได้เลยว่าสวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะสำหรับคันนี้ใครที่กำลังมองหา Camry รีบจัดได้เลยนะคะ มาเริ่มจากจุดแรกก่อนเลยนะคะพี่ๆค่ะสำหรับจุดแรกของเรานะคะคันนี้นะคะพี่ๆค่ะในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของเลขไมล์บอกแจ้งเรียบร้อยนะคะไมล์นะคะคันนี้ไมล์อยู่ที่ 80,000 กับอีก 2,000 โลนะคะไมล์เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีกลับไมล์กอไมล์นะคะ รับประกันเลยค่ะรถที่เพชรยนต์ไม่มีกลับไมล์กอไมล์ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะคะเล่มไม่มีชำรุดสูญหายด้วยนะคะพี่ๆขาในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะมาพร้อมนะในส่วนของแผงควบคุมนะคะหน้าจอดิจิตอลตรงกลางแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นพวงมาลัยหนังนะคะอาจจะมีรอยถลอกนิดนึงนะคะพี่ๆขาแต่นี้เดี๋ยวรุ้งเก็บในส่วนของงานพวงมาลัยให้นะคะพี่ๆขาไม่ต้องห่วงเลยนะคะในส่วนของแผงควบคุมเครื่องเสียงคันนี้ก็มีให้นะคะ สามารถสั่งการด้วยเสียงได้นะคะพี่ๆขารับสายวางสายโทรศัพท์เปลี่ยนเสียงวิทยุเพิ่มเสียงวิทยุได้เลยนะคะสำหรับคันนี้อุปกรณ์ครบครันจริงๆค่ะพี่ๆนะในส่วนของปุ่ม Traction Control นะคะขออนุญาตพาพี่ๆมาชมปุ่ม Traction Control คันนี้นะคะจะได้ในส่วนของที่เซตระบบการนั่งนะคะ มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ช่องนะคะนี่ นะคะเปิดปิดกระจกไฟฟ้า ปรับกระจกไฟฟ้าคันนี้ก็มีให้นะคะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนของนี้เลยนะคะกระจกออโต้นะคะคันนี้ได้กระจกออโต้ทั้งหมด4บานเรียบร้อยนะคะ ช่องเก็บของเล็กๆนะคะ ช่องเก็บขวดน้ำช่องเก็บเอกสารด้านล่างคันนี้ก็มีมาให้นะคะ มาพร้อมกับนะคะในส่วนของหน้าจอตรงกลางนะคะคอนโซลกลางของเราคันนี้นะคะมีความพรีเมียมสุดๆ ความปราณีตสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าจอนะคะคันนี้ก็ได้เป็นหน้าจอ touch screen แล้วเรียบร้อยนะคะนี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะพี่ๆนะ หน้าจอนะคะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ แล้วก็ในส่วนของเขาเรียกว่ารับรองนะคะต่างๆนะคันนี้ก็มีให้นะคะพี่ๆค่ะเดี๋ยวขออนุญาตปรับให้พี่ๆนิดนึงนะคะอ่ะหน้าจอ home นะคะมีให้ปกติเนาะแล้วก็ในส่วนของกล้องถอยนะคะนี่คันนี้ก็มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะกล้องถอยพร้อมเรดาร์นะคะคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆขาแล้วก็ในส่วนของแอร์นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์อัตโนมัติแบบ CVT นะขออภัยค่ะแอร์ได้เป็นแอร์อัตโนมัตินะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ในส่วนของเมนูนะคะคันนี้ก็อุปกรณ์ครบครันจริงๆนะคะไม่ว่าจะเป็นรับรอง Apple CarPlay Android Auto นะคะคันนี้ก็เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อยนะฟังได้ทั้งวิทยุ FM AM นะคะคันนี้สามารถใส่ CD ฟังได้นะคะและที่สำคัญ Camry นะคะก็จะมีในส่วนของแท่นชาร์จนะคะ Wireless Charger นะคะนี่ตรงนี้เนาะมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ช่องลับนะคะคันนี้ก็มีให้เอาไว้เก็บของนะคะเล็กๆได้นะคะในส่วนของหัวเกียร์นะคะคันนี้นะพี่ๆพามาชมนิดหนึ่งนะคะในส่วนของหัวเกียร์นะเกียร์คันนี้ได้เกียร์อัตโนมัติแบบ CVT นะคะหัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยงามนะคะมาพร้อมในส่วนของเบรกโฮนะคะแล้วก็ในส่วนของเบรกมือไฟฟ้าคันนี้มีให้ค่ะช่องเก็บของคันนี้ช่องเก็บของใหญ่ๆเลยค่ะพี่ๆค่ะนะช่องเก็บของใหญ่ๆมากเลยนะคะเหลือทำความสะอาดอีกนิดหนึ่งนะคะคุ้มเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะกระจกนะคะด้านบนนะปรับแสงออโต้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับกระจกด้านบนนะคันนี้บอกได้เลยคุ้มค่าคุ้มราคานะคะเดี๋ยวรุ้งนะคะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะคะว่าห้องเครื่องจะเป็นยังไงไปกันเลยมาดูกันต่อนะคะสำหรับห้องเครื่องเดี๋ยววันนี้รุ้งพามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะพี่ๆขามาเริ่มจากจุดแรกนะคะในส่วนของซุ้มโช้คนะ 1R นะคะขออภัยค่ะ 8R 8L นะคะมีให้แล้วเรียบร้อยนะคะตัวน็อตนะพี่ๆไม่มีขันไขขยับเลยนะคะเครื่องยนต์แท้เดิม Toyota นะคะพี่ขาในส่วนของโลโก้ Toyota เห็นชัดเจนอันนี้เหลือทำความสะอาดปรับสภาพอีกนิดหนึ่งนะคะใช้งานได้เลยค่ะพี่ๆเพราะคันนี้เพิ่งเข้ามานะคะพี่ขามาพร้อมนะในส่วนของแบตเตอรี่ฟิล์มยางเราเช็คให้นะคะพี่ขาในส่วนของระบบการถ่ายเปลี่ยนของเหลวนะคะเราดูแลให้ค่ะนะสำหรับของเหลวทั้งหลายนะคะไม่มีรั่วซึมใดๆทั้งสิ้นนะคะสำหรับคันนี้พี่ๆท่านไหนนะที่กำลังมองหาสามารถจัดคันนี้ได้เลยนะคะในส่วนของด้านบนนะคะที่ปิดฝากระโปรงนะคะคันนี้สันเหลี่ยมคมอยู่ครบแผ่นฉนวนกันความร้อนนะคะไม่มีรอยฉีกขาดนะคะพี่ขาสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Camry นะคะคันนี้เป็นเครื่อง 2.0 รุ่น G ค่ะรถปี 2019 นะคะคันนี้ไมล์เพียง 80,000 กว่าโลราคาตั้งขายเพียง 749,000 คันนี้สามารถจัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะผ่อนเริ่มต้นนะคะคันนี้อยู่ที่ประมาณ 12,000 เท่านั้นนะคะใครที่สนใจรีบติดต่อหาเซลล์รุ้งได้เลยค่ะที่เบอร์โทร 0972517435 สำหรับวันนี้นะคะเซลล์รุ้งต้องขอลาไปก่อนฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ